สวัสดีครับพี่น้อง แลงนี้ก็ ทางบ้านเฮาก็ มีหมอลำปฐมบันเทิงศิลป์นะพี่น้องเด้อตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงกว่าๆบ่ทันห้าโมงครับ ตอนนี้หมอลำกำลังเอ่อติดตั้งเครื่องเสียงติดตั้งเวทีครับ นี่ครับ ทางนี้ก็ ผู้สนับสนุน เครื่องดื่มอาหารการกินครับ ทางทีมงานกำลังติดตั้งไฟครับ ปฐมบันเทิงศิลป์ครับคืนนี้ครับที่วัดพระธาตุขามแก่นครับงานลอยกระทงพร้อมครับออกพรรษาลอยกระทงพร้อมพี่น้อง จังไปเมืองน้ำกันเด้อครับเด้อ สิพาไปเบิ่งด้านหน้า ก็มีพ่อค้าแม่ขายเข้ามาขายหลายสิ่งหลายอย่างให้พี่น้องให้กินครับ คืนนี้มีลอยกระทงแล้วก็มีหมอลำนำเด้อครับเด้อ ปฐมบันเทิงศิลป์ครับ ทางด้านหน้าเวทีก็มีพ่อค้าแม่ขายเฮาเด้อครับเด้อ หลายสิ่งหลายอย่างขายส้มตำพวกยำพวกงามพัดลมครับ มีหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้อง ครับ ปฐมบันเทิงศิลป์มีไหมไทย ครับ หัวใจศิลป์ครับพี่น้อง ค่ำคืนนี้ครับวัดพระธาตุขามแก่นครับ ตอนนี้พ่อค้าแม่ขายเขากำลังจัดเตรียมอยู่เด้อครับเด้อ จัดเตรียมอาหารการกินอยู่ครับ
มาส่งเขาบ่ล่ะลูก
ก็จะมีปลาลูกกองครับเอาตุ๊กตาครับ คืนนี้ที่วัดพระธาตุขามแก่นครับ มีปฐมบันเทิงศิลป์ครับ ให้พี่ให้น้องเขาได้อยู่ได้ชมครับ มีการละเล่นหลายอย่างครับ ทางด้านหน้าเขาก็มีแม่ค้าแม่ขายครับขายลูกชิ้นขายยำ อาหารตามสั่งเขาครับกำลังจัดเตรียมให้พี่ให้น้องเขาได้อยู่ได้กินครับ
หันหน้าเหมือนร้านนั่นน่ะเห็นไหม
ครับ
หันหน้าใส่เอียงร้านหนึ่งแล้วร้านหนึ่ง
มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับแมงทอดก็มีครับ มีเขียดทอดแมงตั๊กแตนทอดครับจิ้งหรีดทอดด้วงครับ แมงสะดิงก็มีครับกุ้งก็มีพี่น้อง ครับต้มลูกชิ้น ครับมีหลายสิ่งหลายอย่างครับพี่น้อง ไม่อยู่ในกินครับ ครับหัวหอมครับสิบบาทนะพี่น้อง ลูกชิ้นครับปลาหมึกย่างครับลูกชิ้น แซ่บๆนะครับเด้อ ปลาหมึกย่างแล้วพี่น้องใส่กรอกย่าง
ได้แล้วค่ะ
แม่ค้ากำลังจัดเตรียมอยู่ด้วยครับเด้อ
เมื่อก่อนเคยฝันเห็นคนนั้นต้องเป็นเรา เขาส่งรอยยิ้มให้กันก็ยังเสิร์ฟอาหารท่ามกลางความเศร้า ได้เป็นแค่
ตั้งพี่พระคุณเจ้าก็ขายกระทงครับ
แฟนเขาสายตาเจ้าสาวเธอส่งมาเยือนใจ ก้มหน้าให้ออกจากที่ที่ไปรีเซ็ตน้ำตาที่ไหลออกมาบ่เศร้า
อันนี้มีค่าคนสวยเขาขายน้ำปั่นลำไยพี่น้อง
ถ้ามีคนที่หูจากเขาถามถึงเรื่องเก่าบ่ฮู้สิตอบจังได้
ตอน
เลิกเป็นคนเสิร์ฟอาหารนี้ไปล้างจานลบมุมทำใจ
แรกก็รถก็สิแน่นนะพี่น้อง รถก็สิแน่นครับ
ได้ยินคำเอิ้นคนยามใดน้ำตาผูกพันมันไหลออกมา
ตอนนี้ประมาณสี่โมงกว่าๆเริ่มจะห้าโมงพี่น้อง
ยาวยาวลูกจากมุมเหงาพัน กอดฝ่ายพร้อมกับฝ่ายน้ำตาที่ไหลออกมาทุกฉากหักเขา กระซิบค่อยๆข้างหูเจ้าสาวฝากดูแลเขาแทนเขาแน่เด้อ
อันนี้พ่อค้าแม่ขายเขากำลังเข้ามาเรื่อยๆพี่น้อง กำลังจัดเตรียม กับเนื้อย่างหมูย่างครับไม้ละสิบบาทสิบบาทพี่น้องกำลังย่างกันเตรียมย่างกันอยู่ครับ นี่ครับ ยี่สิบสามสิบห้าสิบครับมีทุกสิ่งทุกอย่างครับ อันนี้มีขายเสื้อผ้านำนะครับเด้อนี่ครับเสื้อผ้า แม่ค้าแม่ขายเขากำลังจัดเตรียมอยู่ครับจัดเตรียม ให้พี่ให้น้องให้ลูกให้หลานเขาอยู่ได้กินครับ นี่ครับสระน้ำสถานที่ลอยกระทงพร้อมพี่น้อง นี่ครับ หม่องลอยกระทงพร้อมพี่น้อง มาทางนี้ก็จะเป็นเทสโก้โลตัสนะพี่น้องเด้อ นี่ครับพี่น้องบ้านเฮา
ขายหยังวะนี่ ขายหยัง ขายของเจียง
เออนี่แหละครับ ชากาแฟครับในลูกชิ้นน้องแคทครับ ปกติเพิ่งอาจจะขายอยู่ตลาดบ้านขามทุกแรงครับน้องแคทขายลูกชิ้นครับ ไม่ละสิบบาทสิบบาทพี่น้อง นี่แม่ค้าไก่ย่างประจำบ้านขามตลาดน้ำกระแรงพี่น้อง นะครับ จ่าย ออนไลน์ก็ได้ครับผม จ่ายทั้งบาร์โค้ดก็ได้จ่ายทั้งโทรศัพท์ก็ได้ครับ ทางนี้แม่ค้าเขากำลังจัดเตรียมอยู่ครับ มีลอยกระทงครับลูกชิ้นไม้ละสิบบาทสิบบาทสิบบาท
ครับ เด็กว่าในตัวเรา
ครับ นี่ครับกระทง
พี่สาวก็น้องสาวแล้วหัวฝรั่งแล้วอยู่เฮียนหาเลี้ยงเดี๋ยวผู้สาวคือ อุ่นไรแล้วมามาซื้อเด้อมาซื้อ
ครับคือเลยครับแม่ค้าเขาลอยกระทงครับกระทงครับสามสิบบาทพี่น้อง ทำจากวัสดุธรรมชาติครับสามสิบบาทสามสิบบาทพี่น้อง สวยๆงามๆครับ
ข้างกับตำบักหุ่งลง
กระทงงามๆกับแม่ค้างามๆครับนั่งขายอยู่ครับ นั่งตะปอแต่แปะอยู่ครับใหม่ๆครับกระทงใหม่ๆครับ นะครับ มื้อนี้ตาลอยกระทงวัดพระธาตุขามแก่นนะพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็บ่ทันได้หลายพี่น้องเข้ามาบ่ทันได้หลายอีกจักหน่อยก็ คาดว่าพี่น้องเขาสิหลายอยู่ครับ ครับผมกำลังจัดเตรียมอยู่ครับ จัดเตรียมอยู่ครับ นี่ครับราคาสามสิบห้าบาทครับกระทงโคมไฟ กระทงโคมไฟขายส้มตำพร้อมพี่น้องแคบหมู โคมไฟสามสิบห้าบาทครับ คำนี้ขึ้นนี่พบกันที่วัดพระธาตุขามแก่นนะพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็ทางวัดเขาก็จะจัดเตรียมประดับประดาครับไฟแสงสี ช่วงค่ำคืนนี้ครับลอยกระทงครับ วัดพระธาตุคำแก่นเด้อพี่น้องเด้อมาลอยกระทงนำกันครับไหว้หลวงปู่พระธาตุคำแก่นพร้อมครับพี่น้อง ตอนนี้ก็มีพี่น้องเขาหลั่งไหลมาเรื่อยๆครับ นี่ครับ ไฟแสงสีงดงามยามมื้อแลงช่วง สี่โมงห้าโมงแลงเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเฮากำลังไหลมาไหว้ขอพร ขอบุญบารมีหลวงปู่ครูบาทั้งแปดทั้งเก้าหลวงปู่เจ้ามหาธาตุหรือว่าองค์พระธาตุคำแก่นให้คุ้มครองครับ ให้ชีวิตรุ่งเรืองธรรมาค้าขึ้น พ้นภัยพิบัติทั้งปวงครับ พ้นโรคพ้นภัยอย่าเจ็บอย่าป่วยครับมาขอบุญบารมีขอพรจากองค์พระธาตุคำแก่นเฮาได้พี่น้อง นี่ครับ สำหรับเครื่องขึ้นนี่ก็มีแห่ปราสาทพร้อมพี่น้องทุกหมู่ครับใน รัศมีหมู่บ้านของเราครับบ้านขามเฮาก็มีอยู่สี่หมู่ห้าหมู่บ้านโนนตุนหกหมู่บ้านหัวดงครับ ก็ที่ แห่ปราสาทครับ นี่ครับในหมู่บ้านพี่น้อง ก็ที่แห่ปราสาทมาวัดพระธาตุคำแก่นพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งปราสาทแล้วพี่น้องเด้อ อืมนี่ครับปราสาทที่แห่ไปวัดครับ คือปราสาทนี่ออกพรรษาครับ ทั้งหมู่บ้านเขาก็ติดตัดเตรียมไปแห่ครับทั้งผู้เฒ่าผู้แก่ก็ได้ได้มาเฮ็ด รวมแรงรวมใจกันมาจัดเตรียมไว้พี่น้อง ก็ประมาณห้าโมงกว่าก็สิแห่ไปวัดเด้อครับเด้อ จังไปเมืองน้ำกันพี่น้อง ก็จะเป็นประเพณีสืบทอดมาแต่ปู่พ่อแม่ตายายสมัยโบราณครับ เพิ่นก็จัดเตรียมไว้ เฮาสืบทอดประเพณีสืบสานกันมาเรื่อยๆครับมาฮอดรุ่นลูกรุ่นหลาน ก็ช่วงห้าโมงกว่าๆก็สิมีพี่มีน้องเฮาออกมาแห่ไปวัดเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ท่านอบตท่านเพิ่นก็มานั่งท่าพี่ท่าน้องเฮาอยู่ครับ อยากไปเมืองน้ำกันเด้อครับเด้อมื้อแลง สวัสดีครับพี่น้อง แลงนี้ก็ ทางบ้านเฮาก็ มีหมอลำปฐมบันเทิงศิลป์นะพี่น้องเด้อตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงกว่าๆบ่ทันห้าโมงครับ ตอนนี้หมอลำกำลังเอ่อติดตั้งเครื่องเสียงติดตั้งเวทีครับ นี่ครับ ทางนี้ก็ ผู้สนับสนุน เครื่องดื่มอาหารการกินครับ ทางทีมงานกำลังติดตั้งไฟครับ ปฐมบันเทิงศิลป์ครับคืนนี้ครับที่วัดพระธาตุคำแก่นครับงานลอยกระทงของครับออกพรรษาลอยกระทงของพี่น้อง จังไปเมืองน้ำกันเด้อครับเด้อ สิพาไปเมืองด้านหน้า มีพ่อค้าแม่ขายเข้ามาขายหลายสิ่งหลายอย่างให้พี่น้องให้กินครับ คืนนี้มีลอยกระทงแล้วก็มีหมอลำน้ำด้วยครับเด้อ ปฐมบันเทิงศิลป์ครับ ทางด้านหน้าเวทีก็มีพ่อค้าแม่ขายเฮาเด้อครับเด้อ ขายสิ่งหลายอย่างขายส้มตำพวกยำพวกงามพัดลมครับ มีหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้อง ครับ ปฐมบันเทิงศิลป์มีไหมไทย ครับ หัวใจศิลป์ครับพี่น้อง ค่ำคืนนี้ครับวัดพระธาตุขามแก่นครับ ตอนนี้พ่อค้าแม่ขายเขากำลังจัดเตรียมอยู่เด้อครับเด้อ จัดเตรียมอาหารการกินอยู่ครับ แต่จะมีปลาลูกกองครับเอาตุ๊กตาครับ คืนนี้ที่วัดพระธาตุขามแก่นครับ มีปฐมบันเทิงศิลป์ครับ ให้พี่ให้น้องเขาได้อยู่ได้ชมครับ มีการละเล่นหลายอย่างครับ ทางด้านหน้าเขาก็มีแม่ค้าแม่ขายครับขายลูกชิ้นขายยำ อาหารตามสั่งเขาครับกำลังจัดเตรียมให้พี่ให้น้องเขาได้อยู่ได้กินครับ
หันหน้าเหมือนร้านนั่นน่ะเห็นไหม
ครับ
หันหน้าใส่เอียงร้านเป็นว่าร้าน
มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับแมงทอดก็มีครับ มีเขียดทอดแมงตั๊กแตนทอดครับจิ้งหรีดทอดด้วงครับ แมงสะดิงก็มีครับกุ้งก็มีพี่น้อง ครับพวกลูกชิ้น ครับมีหลายสิ่งหลายอย่างครับพี่น้อง ไม่อยู่ในกินครับ ครับหัวหอมกับสิบบาทนะพี่น้อง ลูกชิ้นครับปลาหมึกย่างครับลูกชิ้น แซ่บๆนะครับเด้อ ปลาหมึกย่างนะพี่น้องใส่กรอกย่าง
โอ้ยไปกับเขาสาวๆโอเคค่ะ
แม่ค้ากำลังจัดเตรียมอยู่ด้วยครับเด้อ
เมื่อก่อนเคยฝันเห็นคนนั้นต้องเป็นเรา เขาส่งรอยยิ้มให้กันก็เดินเสิร์ฟอาหารท่ามกลางความเศร้า ได้
ตั้งพี่พระคุณเจ้าก็ขายกระทงครับ
สายตาเจ้าสาวจะส่งมาเย้ยใจ ก้มหน้าให้ออกจากพิธีไปรีเซ็ตน้ำตาที่ไหลออกมา
อันนี้มีค่าคนสวยเขาขายน้ำปั่นลำไยพี่น้อง
บ่เศร้า จากเขาถามถึงเรื่องเก่าบ่ฮู้สิตอบจังได
ตอน
เลิกเป็นคนสะอาดนี้ไปล้างจานลบมุมทำใจ
แรกก็รถก็สิแน่นเด้พี่น้อง รถก็สิแน่นครับ
ไอ้ยินคำเอิ้นวันยามใดน้ำตาผู้พายมันไหลออกมาเยา
ตอนนี้ประมาณสี่โมงกว่าๆเริ่มจะห้าโมงพี่น้อง
ยาวลูกจากมุมเงาพัน ก่อนฝ่ายหอมกับฝ่ายน้ำตาที่ไหลออกมาที่ชาเขา กระซิบค่อยๆข้างหูเจ้าสาวฝากดูแลเขาแทนเขาแน่เด้อ
ตอนนี้พ่อค้าแม่ขายเขากำลังเข้ามาเรื่อยๆพี่น้อง กำลังจัดเตรียม กับเนื้อย่างหมูย่างครับไม้ละสิบบาทสิบบาทพี่น้องกำลังย่างกันเตรียมย่างกันอยู่ครับ นี่ครับ ยี่สิบสามสิบห้าสิบครับมีทุกสิ่งทุกอย่างครับ ตอนนี้มีขายเสื้อผ้านำนะครับเด้อนี่ครับเสื้อผ้า แม่ค้าแม่ขายเขากำลังจัดเตรียมอยู่ครับจัดเตรียม ให้พี่ให้น้องให้ลูกให้หลานเขาอยู่ได้กินครับ นี่นะครับสระน้ำสถานที่ลอยกระทงพร้อมพี่น้อง นี่ครับ หม่องลอยกระทงพร้อมพี่น้อง มาทางนี้ก็จะเป็นเทสโก้โลตัสนะพี่น้องเด้อ นี่ครับพี่น้องบ้านเฮา
ขายหยังล่ะนี่ ขายหยัง ขายของเจียง
เออนี่แหละครับ ซากาแฟครับในลูกชิ้นน้องแคทครับ ปกติเพื่อจะขายอยู่ตลาดบ้านขามทุกแรงครับน้องแคทขายลูกชิ้นครับ ไม่ละสิบบาทสิบบาทพี่น้อง นี่แม่ค้าไก่ย่างประจำบ้านขามตลาดน้ำมะแรงพี่น้อง นะครับ จ่าย ออนไลน์ก็ได้ครับผม จ่ายทั้งบาร์โค้ดก็ได้จ่ายทั้งโทรศัพท์ก็ได้ครับ ทางนี้แม่ค้าเขากำลังจัดเตรียมอยู่ครับ มีลอยกระทงครับลูกชิ้นมาละสิบบาทสิบบาทสิบบาท
ครับ เด้บ่ได้โดนแล้ว
ครับ นี่ครับกระทง
พี่สาวก็น้องสาวแล้วหัวฝรั่งแล้วอยู่เฮียนหาเรื่องเดี๋ยวผู้สาวเสือคุณไล่แล้วมามาซื้อเด้อมาซื้อ
ครับคือได้ครับแม่ค้าเขาลอยกระทงครับกระทงครับสามสิบบาทพี่น้อง ทำจากวัสดุธรรมชาติครับสามสิบบาทสามสิบบาทพี่น้อง สวยๆงามๆครับ
ข้างกับตามแบบพุ่งลงเนาะเนาะ
กระทงงามๆกับแม่ค้างามๆครับนั่งขายอยู่ครับ นั่งตะปอแต่แปะอยู่ครับใหม่ๆครับกระทงใหม่ๆครับ นะครับ มื้อนี้ตาลอยกระทงวัดพระธาตุขามแก่นนะพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็บ่ทันได้หลายพี่น้องเข้ามาบ่ทันได้หลายอีกจักหน่อยก็ คาดว่าพี่น้องเฮาสิหลายอยู่ครับ ครับผมกำลังจัดเตรียมอยู่ครับ จัดเตรียมอยู่ครับ นี่ครับราคาห่อสามสิบห้าบาทครับกระทงโคมไฟ กระทงโคมไฟขายส้มตำกระป๋อมพี่น้องแคบหมู โคมไฟสามสิบห้าบาทครับ คำนี้ขึ้นนี่พบกันที่วัดพระธาตุขามแก่นนะพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็ทางวัดเขาก็จะจัดเตรียมประดับประดาครับไฟแสงสี ช่วงค่ำคืนนี้ครับลอยกระทงครับ วัดพระธาตุคำแก่นเด้อพี่น้องเด้อมาลอยกระทงน้ำกันครับไหว้หลวงปู่พระธาตุคำแก่นพร้อมครับพี่น้อง ตอนนี้ก็มีพี่น้องเขาหลั่งไหลมาเรื่อยๆครับ นี่ครับ ไฟแสงสีงดงามยามมื้อแลงช่วง สี่โมงห้าโมงแลงเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเขากำลังไหลมาไหว้ขอพร ขอบุญบารมีหลวงปู่ครูบาทั้งแปดทั้งเก้าหลวงปู่เจ้ามหาธาตุหรือว่าองค์พระธาตุคำแก่นให้คุ้มครองครับ ให้ชีวิตรุ่งเรืองธรรมาค้าขึ้น พ้นภัยพิบัติทั้งปวงครับ พ้นโรคพ้นภัยอย่าเจ็บอย่าป่วยครับมาขอบุญบารมีขอพรจากองค์พระธาตุคำแก่นเฮาได้พี่น้อง นี่ครับ สำหรับเครื่องขึ้นนี่ก็มีแห่ปราสาทพร้อมพี่น้องทุกหมู่ครับใน รัศมีหมู่บ้านของเราครับบ้านขามเราก็มีอยู่สี่หมู่ห้าหมู่บ้านโนนตุนหกหมู่บ้านหัวดงครับ ก็ที่ แห่ปราสาทครับ นี่ครับในหมู่บ้านพี่น้อง ก็ที่แห่ปราสาทมาวัดพระธาตุขามแก่นพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งปราสาทแล้วพี่น้องเด้อ อืมนี่ครับปราสาทที่แห่ไปวัดครับ คือปราสาทนี่ออกพรรษาครับ ทั้งหมู่บ้านเขาก็ติดตัดเตรียมไปแห่ครับทั้งผู้เฒ่าผู้แก่ก็ได้ได้มาเฮ็ด รวมแรงรวมใจกันมาจัดเตรียมไว้พี่น้อง กับประมาณห้าโมงกว่าก็สิแห่ไปวัดเด้อครับเด้อ จังไปเมืองน้ำกันพี่น้อง ก็จะเป็นประเพณีสืบทอดมาแต่ปู่พ่อแม่ตายายสมัยโบราณครับ เพิ่นก็จัดเตรียมไว้ เฮาสืบทอดประเพณีสืบสานกันมาเรื่อยๆครับมาฮอดรุ่นลูกรุ่นหลาน ก็ช่วงห้าโมงกว่าๆก็สิมีพี่มีน้องเฮาออกมาแห่ไปวัดเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ท่านอบตท่านเพิ่นก็มานั่งท่าพี่ท่าน้องเฮาอยู่ครับ อยากไปเมืองนำกันเด้อครับเด้อมื้อแลง